สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของสมการเศษส่วนของพหุนามนะคะ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ สมการเศษส่วนของพหุนามนะคะ ของเราก็อยู่ในหน้าที่ 25 ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ เรามีการจัดรูปใช่ไหมคะ ก็คืออะไรลูก px ส่วนด้วย qx นะคะ มันจะต้องเท่ากับ 0 โอเคค่ะ เดี๋ยวครูเกดจัดก่อนนะ ทั้ง px เนี่ยค่ะ แล้วก็ qx เนี่ยนะคะ เป็นพหุนาม เขาบอกว่า qx ก็คือตัวส่วนเนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ 0 และเราก็จัดรูปแบบของเขา ไม่เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องสนใจก็คือจัด px เท่ากับ 0 ส่วน qx ที่เป็นตัวส่วนเนี่ยไม่เท่ากับ 0 โอเคค่ะ พูดง่ายๆ ย้ำก็คืออะไรนะ ตัวส่วนต้องไม่เป็น 0 ครูเก๋เขียนนะ ตัวส่วนค่ะ ต้อง ไม่เป็น 0 ก็คือตัวส่วนต้องไม่เป็น 0 เราลองมาดูตัวอย่างที่ 26 กัน ตัวอย่างที่ 26 บอกว่าจงหาเซตคำตอบของสมการ จงหาเซตคำตอบของสมการใช่ไหมคะ x คูณกับในวงเล็บ x บวก 1 ส่วนด้วย ในวงเล็บ x ลบ 1 คูณกับ x ลบ 3 เท่ากับ 2 ส่วนด้วยในวงเล็บคือ x ลบ 1 คูณกับ x ลบ 3 นักเรียนจัดรูปเลยค่ะ ให้ px เนี่ยเท่ากับ 0 ครูเก๋ย้ายข้างนะ เดี๋ยวเรามาดูซิที่เราจะพอกันไหมเนี่ย ครูเก๋เขียนนะคะลูก x คูณ x บวก 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 คูณกันในวงเล็บค่ะ x ลบ 3 ย้ายข้างใช่ไหมคะ จากบวกมันก็ต้องเป็นลบเนาะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันสามารถนำตัวเศษมาคิดได้เลย ครูเก๋เขียนใหม่นะคะ ครูเก๋คูณเข้าเลยนะคะลูก x คูณ x เป็น x กำลังสอง x คูณ 1 ก็เป็น x นะคะ แล้วก็ลบ 2 ส่วนด้วย เท่ากับ0ค่ะขอเขียนตรงนี้นะเท่ากับ0ค่ะต่อมานักเรียนแยกตัวประกอบค่ะนักเรียนแยกตัวประกอบเราก็จะได้เป็นอะไรนะคะ x กำลัง2ก็เป็น x กับ x 2ก็คือ2กับ1พจน์กลางค่ะเป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าบวกต้องอยู่กับตัวมากใช่ไหมคะลบต้องอยู่กับตัวน้อย บวกต้องอยู่กับตัวมากลบต้องอยู่กับตัวน้อยเช็คค่ะ ลบคูณบวกได้ลบพจน์ท้ายถูกต้องเช็คพจน์กลางค่ะใกล้คูณใกล้เป็นลบ x ไกลคูณไกลเป็น 2x เครื่องหมายต่างกันนำมาลบกันได้ 1x แยกได้ถูกต้องค่ะต่อมา เท่ากับ0พอเป็นแบบนี้แล้ว Krukae เห็นว่า x ลบ1กับ x ลบ1 Krukae ตัดกันได้นะคะ Krukae ตัดกันหมดไปแต่พอตัดกันหมดไป Krukae ต้องไม่ลืมว่าตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ใช่ไหมคะเราก็เลยมี ข้อยกเว้นว่า x ต้องไม่เท่ากับอะไรนะคะ1 x ต้องไม่เท่ากับ1โอเคนะ x ต้องไม่เท่ากับ1ขอเขียนฝั่งนี้ค่ะ เราได้แล้วว่าอะไรนะคะ x ลบ3ค่ะ เท่ากับ0มีข้อแม้ว่า x ไม่เท่ากับ1โอเคค่ะคำตอบของนักเรียนก็จะมีอีกอันนึงนอกจาก x ไม่เท่ากับ1แล้วเราก็ต้องมี x ไม่เท่ากับอะไรด้วยคะ x ไม่เท่ากับ3ถูกปะ เราจับอะไรมาคิด px ก่อนเราจับ px มาคิดเลยก็คือว่า x บวก2เท่ากับ0โอเคนะ x ไม่เท่ากับ1แล้วก็ x ก็ไม่เท่ากับ3เพราะฉะนั้นเนี่ย x ของเราได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก x เท่ากับ2โอเคค่ะ x เท่ากับ2ตอบได้เลย เดี๋ยวนะ เพราะฉะนั้นค่ะ เซตคำตอบ ของสมการ Krukae ย้ายผิด x บวก2เท่ากับ0 x ต้องเท่ากับลบ2ค่ะเซตคำตอบของสมการ ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของเซตเนาะ โอเคค่ะ ตอบแล้วเรียบร้อย ข้อแรกนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ 26 นะ อันนี้ส่วนเท่ากัน พอมาตัวอย่างที่ 27 บ้างค่ะ ตัวอย่างที่ 27 ตัวอย่างที่ 27 นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดรูปมา ครูเก๋ย้ายข้างก่อนนะ เดี๋ยวมอง ที่พอไหมอะ คิดว่าพอ ไม่เป็นไร 1 ส่วน x ใช่ไหมคะ 1 ส่วน x แล้วมีอะไรอีก บวกด้วย 1 ส่วนด้วย x บวก 1 เก๋ย้ายข้างเลยนะคะ ลบ 1 เท่ากับ 0 เหมือนกันบวกลบเศษส่วนนะคะ ต้องหาคอรนอ นักเรียนคิดมาแล้วเรียบร้อยเลยว่าคอรนอของนักเรียนคือเป็นเท่าไหร่นะคะ ใช่ เป็น x คูณกับ x บวก 1 เรามาเขียนไว้ข้างๆ คอรนอก็คือ x คูณกับ x บวก 1 เราลองมาดูตัวนี้ 1 ส่วน x แสดงว่ามี x แล้ว เพราะฉะนั้นก็เอา x บวก 1 คูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น 1 คูณกับ x บวก 1 โอเคนะ ส่วนอันนี้ค่ะ ส่วนด้วย x บวก 1 ก็คือมีตัวนี้แล้ว แสดงว่าก็ต้องเอา x มาคูณ ก็เป็น 1 คูณกับ x ลบด้วย ลบด้วย จะเห็นว่า 1 ตัวเนี้ยไม่มีอะไรเลย ก็แสดงว่าจะต้องเอา x คูณกันในวงเล็บ x บวก 1 คูณทั้งเศษและส่วน ก็จะเป็นหน้าขึ้นหน้าใหม่เนาะ มาเขียนแบบเบียดเบียดกันซะงั้นเนาะเท่ากับ 0 นักเรียนคะครูเก๋คูณเข้านะ อันนี้เป็น x บวก 1 ค่ะ บวก x เอาลบไปคูณใช่ไหมคะ นักเรียนต้องดูดีๆนะ ลบ x คูณ x เป็นลบ x กำลังสองถูกปะคะ และอันนี้ก็จะเป็นลบ x ค่ะ X บวก 1 บวก x ลบ x กำลังสองลบ x ส่วนด้วย x คูณกับในวงเล็บ x บวก 1 ค่ะ เท่ากับ 0 ใครตัดได้ตัดเลยค่ะ บวก x ลบ x มีปะ ไม่มีแล้ว โอเค นักเรียนจะได้ว่าเหลืออะไรบ้างเอ่ย 1 บวก x ลบ x กำลังสอง ส่วนด้วย x ในวงเล็บ x บวก 1 เท่ากับ 0 ซึ่งนักเรียนมองเห็นแล้วว่าเราแยกตัวประกอบได้ไหม ตรงนี้ค่ะเราแยกตัวประกอบได้ไหม คิดว่าแยกสองวงเล็บได้ไหม ถ้าไม่ได้ใช้สูตร ถ้าไม่ได้ใช้สูตร เดี๋ยวครูเก๋ทดไว้ข้างล่าง ลองดูนะ ถ้าไม่ได้ใช้สูตรค่ะ สูตรมีว่าอะไรนะ ครูเก๋มาทดตรงข้างล่างตรงนี้นะลูกนะ ขอยืมที่ตัวอย่างที่ 37 ก่อนนะคะ อันนี้ทด สูตรมีว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วยอะไรนะคะ 2a โอเคค่ะ ส่วนด้วย 2a ทีนี้นักเรียนดูค่ะ ครูเก๋แอบทดด้านข้าง จากตรงนี้ ax กำลังสองบวก bx บวก c ใช่ไหมคะ ax กำลังสองบวก bx บวก c ครูเก๋ได้ว่า a เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ลบ1 b เท่ากับ1 c เท่ากับ1โอเคค่ะครูเก๋แทนค่าในสูตรนะ ลบ b ลบ1บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4a c ค่ะ เขียนค่าเนาะ ส่วน 2a อันนี้เอามาทดนะคะ 2a a ก็เป็นเท่าไหร่นะคะ ลบ1ครูเก๋ได้ว่าลบ1บวกลบ square root 1กำลังสองก็เป็น1ใช่ไหมคะ ลบคูณลบเป็นบวกก็ได้4ส่วน 2a ก็เป็นลบ2แสดงว่าอันนี้ยังทดอยู่นะ เราได้ลบ1บวกลบ square root 5ค่ะ ส่วนด้วยลบ2และเรียนจะเห็นตัวนี้ค่ะ ลบหารลบยังไงก็เป็นบวก ลบหารลบยังไงก็เป็นบวกใช่ไหมคะครูเก๋ก็เขียนใหม่ส่วนพจน์ตรงกลางเนี่ยค่ะ ยังไงก็ต้องมีตัวหนึ่งบวกลบอยู่แล้ว โอเค อันนี้เราได้ค่า x เป็นแบบนี้นะ แต่เรามาดูเงื่อนไขกันดีกว่า เงื่อนไขแสดงว่าตัวตรงนี้ค่ะที่ครูเก๋คิดมาเนี่ย แยกเป็น2วงเล็บไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้สูตร อันนี้คือการใช้สูตรตรงนี้เนาะ นี่เนาะคือการใช้สูตรเนาะ ย่อมาเดี๋ยวเราก็ต้องลบแล้วแหละ ใช้สูตร ทีนี้ค่ะ พอเราได้แล้วเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะบอกว่า x ของเราเนี่ยค่ะ เท่ากับเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเขียนข้อแม้ก่อนดีกว่า ข้อแม้คือตัวตรงนี้ เขียนสีแดง เราหามาได้แล้ว เขียนอะไรก่อนดี ลบก่อนนะแป๊บ ตรงนี้ไม่เท่ากับ0ใช่ไหมคะ x ตัวแรกตัวนี้ก็ต้องไม่เท่ากับ0ตัวหนึ่งละ และ x ก็ต้องไม่เท่ากับลบ1 x ตัวนี้ ต้องไม่เท่ากับ0และ x ตัวนี้ค่ะ ก็ต้องไม่เท่ากับลบ1โอเค เราจะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ โอเคค่ะ ดังนั้นอันนี้คิดได้แล้วนะ ดังนั้น เพราะฉะนั้นค่ะ เซตคำตอบของสมการคือ 1 บวกรูท5ส่วน2กับ1ลบ รูท5ส่วน2ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่36โอเค อันนี้มีภาคทดด้วยเรียบร้อย ต่อมาตัวอย่างที่37ค่ะ ตัวอย่างที่37น่าจะไม่น่าจะพอเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว KruKae เปลี่ยนหน้าใหม่นะ เดี๋ยวเราลอกโจทย์ตัวอย่างที่37หน้าใหม่กัน ขอขึ้นหน้าใหม่นะคะ จงหาเซตคำตอบของสมการก็คืออะไรบ้าง 1 ส่วนด้วย x บวก1ลบด้วย1ส่วนด้วย x บวก2เท่ากับ1ส่วนด้วย x บวก3ลบ1ส่วนด้วย x บวก4โอเคค่ะ ครูเก๋จะยังไม่ย้ายข้างนะคะครูเก๋จะคิด จัดก่อนให้เรียบร้อยค่อยย้าย จัดก่อนให้เรียบร้อยค่อยย้ายครูเก๋ก็คือจะจัดการทีละด้านก่อนค่อยย้าย คือจัดการกันให้เรียบร้อยก็คือใช้วิธีการ คูณไขว้ครูเก๋จะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ มาครูเก๋คูณไขว้แล้วนะ ฝั่งนี้ค่ะ คูณกันเลย คูณไขว้อันนี้จะได้เป็น x บวก2ลบด้วยในวงเล็บ x บวก1เท่ากับ อันนี้ค่ะก็จะได้เป็นคูณไขว้นะคะ x บวก4ลบกับในวงเล็บ x บวก3โอเคค่ะ เปิดวงเล็บ นักเรียนลองดูการเปิดวงเล็บนะ อันนี้เป็น x เปิดมาก็เป็นลบ x ใช่ไหมคะ ตัดกันหมดไปเนาะ อันนี้ x กับลบ x ตัดกันหมดไป2ลบ1เปิดวงเล็บนะคะ2ลบ1ก็ได้1โอเคค่ะครูเก๋เขียนว่าได้1แล้วนะ ส่วนด้วยเหมือนเดิม x บวก1 x บวก2เท่ากับฝั่งนี้บ้าง x ค่ะ เปิดวงเล็บตัวนี้ก็จะเป็นลบ x ตัดกันหมดไป ส่วนตัวนี้4ลบ3ก็ได้เป็น1โอเคค่ะ พอได้แบบนี้แล้วครูเก๋ย้ายข้างแล้วนะ เท่ากับ0ครูเก๋ขอย้ายข้างไปเลยได้ไหมประหยัดบรรทัดปึ๊บ จัดการ จากบวกก็เป็นลบเนาะ เท่ากับ0ย้ายข้างแล้วนะ โอเคนะ ต่อมาค่ะ เหมือนกันน่ะ นักเรียนดูสิ คอรนอคืออะไรนะ 4วงเล็บเลยใช่ไหมคะ ลบกัน ก็ต้องใช้การอะไรอยู่ดี คูณไขว้อยู่ดีนะ ใช้การคูณไขว้อยู่ดี โอเคค่ะครูเก๋เขียนมาแล้วนะ x บวก3คูณกับในวงเล็บ x บวก4เจอเครื่องหมายลบคูณไขว้เนาะ อันนี้จะเป็น x บวก1คูณกับ x บวก2เท่ากับ0ส่วนด้วย โอเคค่ะ เขียนเสร็จแล้ว เยอะมาก ต่อมาเราคูณ2วงเล็บกัน KruKae คูณ2วงเล็บแล้วนะคะ x คูณ x เป็น x กำลังสอง ต่อมาค่ะ 3x KruKae เขียนคูณให้ดูใหม่ไหมลองทดให้ดูก่อนที่จะมาเขียนนี้เนาะ x บวก3ทดนะ x บวก4 x คูณ x เป็น x กำลังสอง แล้วนี่ x คูณ4ก็เป็นบวก 4x อันนี้ค่ะ บวก 3x แล้วก็บวก 12 แสดงว่าเราได้เป็นอะไร x กำลังสองบวกด้วย 7x ค่ะ บวก 12 ลบกับ ในวงเล็บนี้บ้าง ในวงเล็บนี้คืออะไรนะคะ x บวก1คูณกับ x บวก2 x คูณ x เป็น x กำลังสองค่ะ อันนี้ก็บวก 2x บวก 1x แล้วก็บวก 2 ถูกปะคะ นักเรียนจะได้เป็นอะไรนะคะ ใส่วงเล็บก่อนนะ เดี๋ยวเปิดวงเล็บมามันจะเป็นอีกแบบนึง ใส่วงเล็บก่อนเนาะ จะเป็น x กำลังสองบวก 3x ค่ะ x กำลังสองบวก 3x บวก 2 เท่ากับ 0ส่วนเยอะเลย ลอกมาเลยค่ะ ต่อมา KruKae จะเปิดวงเล็บแล้ว ถ้าเปิดมาตัวนี้ก็ได้เป็นลบ x กำลังสองถูกไหมคะ ลบ x กำลังสองกับ x กำลังสองตรงนี้ตัดกันหมดไป โอเคเนาะ ตัดกันหมดไป ลูกครูเก๋เขียนอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน KruKae เขียนให้อีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน เปิดวงเล็บนะคะ ลบ x กำลังสอง ลบ 3x ลบ 2 ค่ะ ดูซิเพื่อความรวดเร็ว ก๊อปมาได้ไหมจ้ะ x กำลังสองกับลบ x กำลังสองหมดไป โอเคนะคะ แล้วเราเหลืออะไรอีก 7x 7x อ้าว ผิดอัน 7x ค่ะ 7x ลบ 3x เป็นเท่าไหร่นะคะ 4x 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 บวก 12 กับลบ 2 ก็เป็นบวก 10 เท่ากับ0ค่ะ โอเคเราจะได้แล้วลูก จะได้ว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คืออะไรนะคะ 4x บวก10เนี่ยเท่ากับ0แต่มีเงื่อนไขก็คือ x ต้องไม่เท่ากับใครนะคะ ลบ1และ x ก็ต้องไม่เท่ากับลบ2 x ก็ต้องไม่เท่ากับลบ3และ x ก็ต้องไม่เท่ากับลบ4โอเคปะ หรือ KruKae เขียนใหม่ เรามีที่ข้อนี้เรามีที่เราอธิบายได้เยอะแยะ จะได้ว่า 4x อะค่ะบวก10เท่ากับ0แสดงว่า x ของเรามีค่าเท่ากับลบ10ส่วน4ถูกปะลบ10ส่วน4นี้ก็เป็นเท่าไหร่ลูกลบ5ส่วน2ไม่เรียบร้อย เท่ากับลบ5ส่วน2โอเคนะ ต่อมาและ x บวก1 x บวก2 x บวก3แล้วก็ x บวก4อะค่ะตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0 KruKae ย้ายข้างถูกปะ นั่นคือทีละตัวเลย x ต้องไม่เท่ากับลบ1ถูกไหม และ x ก็ไม่เท่ากับลบ2 x ก็ไม่เท่ากับลบ3แล้ว x ก็ไม่เท่ากับลบ4โอเคสบายใจ ตอบได้แล้ว ดังนั้นนะคะ x ก็เท่ากับลบ5ส่วน2เพราะฉะนั้นเซตคำตอบของสมการก็คือ เซตคำตอบของสมการก็คือลบ5ส่วน2ค่ะ โอเค ของเราในหน้าไหนนะคะเนี่ย ในหน้า25ในหน้า25สมการเศษส่วนของพหุนามนะคะสมการเศษส่วนของพหุนามเดี๋ยวนักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะมีตัวอย่างมาให้3ตัวอย่างแล้วมีตัวอย่างมาให้3ตัวอย่างแล้วนะนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่26ดูนะคะ แบบฝึกหัดก็จะมีอยู่ด้วยกันกี่ข้อ3ข้อค่ะมีแบบฝึกหัด3ข้อลองทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเจอกันแล้วก็จะมาเฉลยให้อีกทีหนึ่งค่ะโอเคค่ะไว้เจอกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ